ครับ สวัสดีครับ กับผมพลทหารพงศิษฐ์เสสงนะครับ อยู่บ้านใหม่ยอดคีรีนะครับอำเภอหัวผานะครับ อยู่ตำบลคีราชอำเภอหัวผาจังหวัดตากนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ ภาษาม้งนะครับ
คำว่าสวัสดีภาษาม้งใช้คำว่าอะไรครับ
คำว่าสวัสดีนะครับ ส่วนผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนมากนี่ ผมจะบอกว่าญอยง ญอยงนะครับ
แปลว่าสวัสดี
ครับ
นะ สวัสดีอีกรอบดีครับ
สวัสดีแปลว่าญอยงครับ
ต่อไปคุณกำลังทำอะไรอยู่
คุณกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าแปลเป็นภาษาม้งนะครับ ก็ตอต่อวอาจี ก็ตาต่อวอาจี
ต่อไปกินอะไรหรือยังครับ
กินอะไรหรือยังครับ แปลว่า ก็ปตอนออาจีอ ก็ปตอนออาจีอ
คำตอบคำคุณสวยมากครับ
คุณสวยมากครับ ถ้าแปลเป็นภาษาม้งนะครับ บอกว่า ก็ยงเก้าชา ลี ก็ยงเก้าชาลี
อ่า แล้วอย่างกินเหล้า ภาษาม้งว่าอะไรครับ
กินเหล้านะครับถ้าแปล
ดื่มดื่มเหล้าหรือกินเหล้านะครับ
ถ้าแปลเป็นภาษาม้งนะครับ แปลว่าเฮาจ๋าครับ เฮาจ๋า ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับเอาต่อคำเป็น
ครับขอบคุณครับ